หลังจากแสงสว่างอันเจิดจ้าหดหายไป จินหลิงก็พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางตรอกซอยแคบๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นประหลาด และแสงไฟนีออนสว่างจ้า ตระการตา เขามองไปยังอาคารสูงเสียดฟ้าที่เรียงรายอยู่เบื้องหน้า รถยนต์นับร้อยคันวิ่งขวักไขว่ส่งเสียงดังอืออึง ผู้คนในชุดประหลาดเดินผ่านไปมาอย่างเร่ง รีบราวกับกำลังหนีอะไรบางอย่าง
นี่คือภาพใดกัน
จินหลิงคิดในใจ ร่างกายของเขายังคงอ่อนล้าจากผลข้างเคียงของเคล็ดวิชาหวนคืนดารา เส้นผมที่เคยดำสนิทบัดนี้มีสีขาวแซมประปรายตามขมับ ความเย็นเฉียบจากการเดินทางข้ามมิติยังคงเกาะกลุ่มอยู่ในกระดูกของเขา จินหลิงพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่รอบตัว เขาหลบไปอยู่ในมุมมืดของตรอกซอย สังเกตการแต่งกายของผู้คน สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น จอภาพขนาดใหญ่ที่ฉายภาพเคลื่อนไหวได้เอง หรือหุ่นยนต์โลหะที่เคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระ เขาตระหนักว่าเขาได้มาอยู่ในโลกที่แตกต่างจากโลกของเขาอย่างสิ้นเชิง เป็นโลกที่ไม่มีพลังเซียน ไม่มีการต่อสู้ด้วยกระบี่ มีเพียงความวุ่นวายและเสียงดังอืออึง เขาหยิบคันช่องส่องภาพออกมากระจกรานส่องประกายเรืองรองอย่างอ่อนแรง พลังเซียนที่เหลืออยู่ในตัว เขาถูกดูดซับเข้าไปในกระจก เพื่อตามหาเพียงหนึ่งเดียวที่เขามุ่งมั่นจะพบ ภาพในกระจกเริ่มปรากฏขึ้น เป็นใบหน้าของชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งมีเค้าโครงละม้ายคล้ายองค์ชายหลี่ อี้เหวินอย่างเหลือเชื่อ ชายหนุ่มคนนั้นอยู่ในชุดที่เรียบง่าย แต่ดูสะอาดสะอ้าน เขากำลังเดินอยู่ท่ามกลางตึกรามบ้านช่องที่ดูทันสมัย จินหลิงใช้พลังที่เหลือเพียงน้อยนิดในการติดตาม พลังวิญญาณ ที่คันช่องส่องพับชี้ไป เขาเดินเท้าตามไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าอาคารขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่เรียกว่า มหาวิทยาลัย ภาพในกระจกชี้ให้เห็นว่า ชายคนนั้นกำลังเดินออกมาจากอาคาร แล้วเขาก็ได้เห็น หลี่หวินหยา องค์ชายในชาติปัจจุบัน เดินออกมาพร้อมกับเพื่อนๆ หัวเราะอย่างสนุกสนานกับบทสนทนาที่จิ้นหลิงไม่เข้าใจ ชุดเสื้อยืดกางเกงยีนส์ที่เหวินเหยาสวมนั้นดูเรียบง่าย แต่กลับขับเน้นความมีชีวิตชีวาของเขาอย่างน่าประหลาดใจ จินหลิงเดินเข้าไปหาเหวินเหยาด้วยใจที่เต้นรัว ความรู้สึกทั้งโหยหาและยินดีเอ่อท้น จนพูดไม่ออกในที่สุด เขาก็เอ่ยคำพูดที่เฝ้าเก็บไว้เนิ่นนาน
องค์ชาย ในที่สุดข้าก็ได้เจอท่านอีกครั้ง
จินหลิงกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใบหน้าเต็มไปด้วยความปิติยินดีอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เหวินเหยาและเพื่อนๆหยุดชะงัก พวกเขามองจินหลิงที่สวมชุดอาภรณ์จีนโบราณที่ขาดวิ่น และสภาพที่ดูแปลกแยก ใบหน้าของเหวินเหยาเต็มไปด้วยความสับสนและงุนงง ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นความไม่เข้าใจและรำคาญ
นี่นายบ้าหรือเปล่า องค์ชายอะไรของนาย เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอ นี่มันพวกสติไม่ดีหรือเปล่าวะ อย่าไปยุ่งด้วยเลย
คำพูดของเหวินหยาด้างคมมีดกรีดแทงหัวใจของจินหลิง ความจริงที่ว่าคนรักของเขาจำเขาไม่ได้นั้น เจ็บปวดกว่าที่คิดไว้หลายเท่า แสงแห่งความหวังที่เคยจุดประกายในดวงตาของจินหลิง เริ่มริบหรี่ลงอีกครั้ง เหวินเหยาหันหลังเดินจากไปกับเพื่อนๆ ทิ้งให้จินหลิงยืนอยู่เพียงลำพังกลางฝูงชน ที่วุ่นวายในมหานครอันกว้างใหญ่ คันช่องส่องภาพในมือของจินหลิงส่องประกายวูบหนึ่งก่อนจะดับลง พลังที่เหลืออยู่หมดสิ้น ทิ้งไว้เพียงร่างอันโดดเดี่ยวของนักเวทขาวผู้เดินทางข้ามภาพ ดวงตาของเขาจ้องมองแผ่นหลังของเหวินเหอที่เดินลับหายไปช้าๆ ความเจ็บปวดและสับสนปะปนกันอยู่ในแววตา
องค์ชาย ข้าต้องหาทางให้ท่านจำข้าให้ได้